ใช่ใช่โอรสโอรส โอรสนี่นี่นี่โอรสมาเลยอันนี้เร็วโอรสเร็ว
เร็ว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 
โอรสเร็ว โอรส พยายาม โอรสเร็ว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 โอรส โอรสมา โอรสมาเร็ว โอรสเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยดูให้ผมด้วยดูให้ผมด้วยเด้อ
วัคซีน
มัวแต่ถ่ายคลิปไม่ได้มองลูก อ้าว
โอ้โห ดูลมดูลมดูลมซิ่งมากเลยโอ้
เอาแล้วปรับระดับลงแล้วอ๋อล่อนล่อนเอาล่อนเอาล่อนล่อน มามาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาลูกมา มามามา ก่อนมาเร็ว